เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาติดตั้งตัว Docker Desktop นะของ n8n แล้วก็ของ ngrok นะที่ใช้คู่กันนะครับ ติดตั้งครั้งเดียวก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับ อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปที่ตัว docker.com แบบนี้พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ค้นหาใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า docker เข้าไปนะครับ docker แบบนี้แล้วเรา enter ได้เลยนะ ลองดูนะครับ บางคนบอกเอ๊ะเข้าอย่างคุณตุ๊กได้ไหมเข้าอย่างผมพิมพ์อย่างที่ผมเข้าก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเข้าแบบนี้ก็ได้หาใน Google แต่บางทีมันช้าเนาะนี่เห็นไหมครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วเราก็กดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากดตรงคำว่า docker นะครับ desktop ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกตัวอันข้างบนนะครับ มันจะเบาเครื่องหน่อย ถ้าเลือกตัวอันข้างล่างเนี่ยมันจะหนักเครื่องหน่อย ก็เลือกตัวอันข้างบนนะครับ กดคลิกเลือกเลย ระบบเนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ เอาไปไว้ในช่องดาวน์โหลดของเรา ก็คือช่องดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้เนาะ มันก็เดี๋ยวระบบมา ตอนนี้ระหว่างรอนะครับ มีอีกหนึ่งตัวที่เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดก็คือตัว Node ของตัวJS นะครับ บางทีเนี่ยพอเราติดตั้งแล้วระบบมันไม่ยอมติดตั้งให้นะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า node นะ node นะครับ .js แบบนี้นะครับนี่ node แบบนี้ node.js ทำไมถึงต้องติดตั้งมันต้องติดตั้งครับเพื่อนๆเพราะถ้าไม่ติดตั้งอ่ะผมลองแล้วมันWindows บางรุ่นมันไม่ยอมติดตั้งให้นะครับ ผมก็เลยต้องติดตั้งตัว Node ก่อนอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะพอมาหน้านี้แล้วกดดาวน์โหลดเลยครับ กดนี่นะ install node อ่ะกด install node เสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกนะครับ เป็นไฟล์ Windows install นะ ผมก็เลือก Windows install แล้วเราอย่าลืมนะว่า Windows เราเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ของผมเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ 64 บิต ผมก็เลือก 64 บิต ก็ดาวน์โหลดเลย ก็รอนะครับอ่ะตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ตรง Document ตัวดาวน์โหลด ส่วนใหญ่เราจะถูกดาวน์โหลดมาไว้ที่ตัวเครื่องมือดาวน์โหลด ผมก็จะติดตั้งตัว Node ก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวไปคลิกเข้าไปครับเสร็จแล้วกด next ครับ กด I accept นะครับ กดทางหน้านี้ก่อนด้วยนะ แล้วก็ next ครับ next เลย next ไปครับ แล้วก็ next ไป ไม่ต้องไปซีเรียสครับ กด auto หน่อย ไม่ต้องกดก็ได้นะตรงนี้นะครับกด next ไปนะครับ แล้วก็ next ไปเมื่อกี้เป็น install นะครับ แล้วเราก็ให้ระบบ install เสร็จพอมันขึ้นตรงนี้มากด yes เลยนะครับ แล้วก็รอให้ติดตั้งพอติดตั้งเสร็จเราก็กด finish ได้เลยนะครับ แบบนี้ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งตัว Docker กัน ก็ให้เราเข้ามาดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ พอขึ้นแบบนี้ให้เรากด yes ครับ หน้านี้ให้เรากดโอเคได้เลย เขาถามว่าเราทำตัว shortcut หรือเปล่านะครับ ก็โอเคนี้ก็รอให้เขาติดตั้งเลย ก็ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีเนาะอ่ะพอขึ้นแบบนี้นะครับ install success ก็แปลว่าเสร็จแล้ว เราก็กดโค้ดได้เลย แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรครับ shortcut ที่เขาถามเราเมื่อกี้ก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลอง enter นะครับ หรือว่า double click ก็ได้ บางที double click มันก็ไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็ลอง enter ดูเนาะอ่ะประมาณนั้นเองก็กด accept นะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะเลือกตัว personal นะครับ แล้วก็ใช้อีเมลเนาะ ก็จะใช้ตัว Gmail นะครับในการที่จะสมัครแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Member เนาะเอาไว้สำหรับในการล็อกอินเข้าใช้ระบบนะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นเป็นหน้าตัวนี้ขึ้นมาให้เรา ก็จะเป็นเขาเรียก Google Chrome ขึ้นมาเนาะอ่ะเราก็เลือกอีเมลที่เราใช้นะครับ ผมก็จะใช้อีเมลหลัก ก็เอาไว้ใช้ล็อกอินนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเราสามารถใช้เป็น Docker ที่จริงๆสามารถใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ หรือว่าใช้จำลองในระบบของเราก็ได้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า ตรงนี้เขาบอกว่าเปิดใช้ในเดสก์ท็อปอ่ะเปิดเลยนะครับอ่ะนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมต้องรอนิดนึงนะบางทีถ้าเครื่องใครช้าเนี่ยนะครับก็ต้องรอก่อนระบบจะวิ่งเข้ามาให้เราเนี่ยเขาล็อกอินให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับอ่ะพอมาถึงหน้านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้รอใช้งาน ทีนี้นะครับบางของบางท่านเนี่ยเขาอาจจะมีขึ้นมาให้เราอัปเดตอะไรเงี้ยเราก็อัปเดตไป แต่ก่อนจะไปติดตั้งตัว n8n นะครับให้เรามาที่ฟันเฟืองนิดนึงสำหรับอันนี้เทคนิคนี้แนะนำสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าฮาร์ดดิสก์มีพื้นที่ในไดซีน้อยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนวิธีการเก็บข้อมูล เอาไปไว้ในได D หรือว่าในได E กันนะครับ ก็มาที่ฟันเฟืองนี่นะครับ กดตรงฟันเฟืองเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรง Resource นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปกติเห็นไหมครับ ตรง Resource เนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า this image นะครับ location ตรงนี้เขาจะเก็บพวก location เกี่ยวกับพวก image รูปภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับ เอาไว้ ซึ่งเราจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่เบลทีนี้นะครับ เราเวลาเราเข้ามาเนี่ยต้องถามว่าเราเก็บเอาข้อมูลเอาไว้ที่ไหนในได C ได D หรือว่าได E นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็จะเลือกเก็บเอาไว้ในได D นะครับ แล้วก็ผมก็เลยสร้างเป็นตัว Docker นะครับ Docker Data เพื่อนๆจะตั้งตามนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ให้ระบบเนี่ยเข้ามา เสร็จแล้วประมาณหน้านี้เสร็จนะครับ เราก็เลือก apply to restart นะครับ yes นะครับ อันนี้ก็คือ this image ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่ะโอเค อันนี้ระบบบางทีเขาจะให้เราทำการ restart นะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะเช็คได้ไงนะครับ ก็ให้เราเข้ามาใน node ของเรา เมื่อกี้ผมสร้างเอาไว้ในได C ใน D ใน D อย่างนี้ก็เห็นไหมครับ Docker Data อ่ะคลิกเข้ามาเห็นไหมครับ มาแล้วตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรอ่ะตรงนี้เราก็กดปิดไป ถ้ามันขึ้นตัว stop เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะ รอให้มันทำการอัปเดตนะครับ แล้วเราลองเข้ามาดูตรงนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราดูนะครับมันปรับเป็นให้เราแล้ว เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ บางทีระบบมัน ถ้าเครื่องเราช้ามันก็ต้องรอระบบ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปติดตั้งตัว n8n กันแล้วนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดตัว n8n นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรายังไม่มีคอนเทนเนอร์เห็นไหมครับคอนเทนเนอร์ตอนนี้เราก็กดตรง search ข้างบนนี้เลยนะครับ แล้วก็ search คำว่า n n s n แบบนี้เนาะ n อ้าวผิดเลย n s n นะครับ แล้วก็ enter เลยนะครับ เห็นไหมก็จะมีอันแรกตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี่เห็นไหม ก็มีคนดาวน์โหลดเยอะมาก ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่า pull ได้เลยนะครับ ตรงนี้กดคำว่า pull ลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่จะแนะนำก็คือตัว ngrok นะครับ ngrok ก๊อกก๊อกก๊อกใช่ไหมอ่ะ ngrok ผมพิมพ์ถูกไหมอันนี้อีกอันนึงนะครับ ngrok นี่นะครับอ่ะกด pull ไปเลยพร้อมกัน เดี๋ยวพอ pull เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีตัวคอนเทนเนอร์เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอระบบเขาจัดตั้งก่อนโอเคนะครับพอเราติดตั้งปุ๊บก็จะขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ตัวคอนเทนเนอร์เราเนี่ยยังไม่มีเห็นไหมครับทีนี้เราต้องการเปิดคอนเทนเนอร์คืออะไร ก็ให้มาตรงคำว่า image นี่นะครับแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ คลิกเปิดนี่เลยนะครับ แล้วเขาจะมี Open เห็นไหมครับ คลิกตรงคำว่า Open เราก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา ผมก็จะตั้งนะครับเป็นn เป็น n นะครับเป็นผมก็ชอบพิมพ์ b เลยนะ n8n นะครับ แล้วก็container นะครับ แล้วก็ on อ่ะใส่ให้มันรู้ว่าเอ้ยเราใช้อันนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้ว local host ตรงนี้เราใช้ 5678 ตามเขาเลย เพราะว่ามันก็เป็น path ของเขาเนาะเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ value ผมจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยน ผมจะไปตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อให้เวลาเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ย ให้เอาไปเก็บเอาไว้ในไดดีไม่เอาเก็บไว้ในไดซีเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่ ซึ่งถ้าใครดูตั้งแต่ต้น ผมจะสร้างตัว Docker เอาไว้ 1 อันเห็นไหมครับ Docker นี้ ทีนี้ผมก็จะสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ สร้างเพิ่มขึ้นมาเอาไว้ใน Docker Data นะครับ อีกอันหนึ่งผมอาจจะใส่เป็นอันนี้ก็คือ new folder ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นn8n นะครับ แล้วก็data อ่ะ data ก็ได้นะครับ data con อ่ะ data con เนาะนี่เลยนะครับ ผมก็จะเลือกอันนี้นะ คือตรงชื่อตรงนี้เพื่อนๆตั้งชื่อเอาเองเลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้อ่ะเก็บไว้ตรงนี้เป็น data con คลิกที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ขึ้นตรงนี้มาอ่ะกด select ไปอ่ะก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับ เวลาต่อไปเราจะติดพวกฟังก์ชันลง node ลงอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามีการใช้อะไรต่างๆมันจะไปอยู่ในนี้แทน ซึ่งจะทำให้เครื่องเราเร็วขึ้น บางทีเนี่ยเราไปไว้ในไดซีหมดเลย เครื่องเราช้าอยู่แล้วมันยิ่งช้า คราวนี้ตรง path นะครับ path เนี่ยให้ตั้งเพื่อนๆตั้งตามนี้นะ ก็คือแบบนี้ ตรงนี้ต้องมี dot ด้วยนะครับ dot n8n เนี่ย home แล้วก็ slash node แล้วก็ slash dot n8n แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด run ได้เลย อันนี้เราก็รอนะครับทุกคน รอให้ระบบทำงาน ระบบเขาก็จะทำการติดตั้งตัว n8n container ให้เราแบบนี้เลยนะครับ ผมตั้งเป็น n8n container นะ มีขีดด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะ อันนี้เดี๋ยวรอนะครับ ระบบมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆครับปุ๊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 บไป โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ถือว่าผ่านแล้วเนี่ย แบบนี้นะครับ อ่ะลองคลิกดู อ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาสมัครกันนะครับ ก็ใส่อีเมล ใส่ชื่อ ใส่ชื่อจริง ไม่ใส่ชื่อจริง แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็นะผมบางทีผมก็ตั้งเป็นชื่อเล่นนะครับ ตรงรหัสผ่านเนี่ยเขาให้ใส่เรา 8 ตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะต้องมีตัวเลขนะครับ แล้วก็มีตัวพิมพ์ใหญ่นะ ก็เราก็ตั้งเอาเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะ เราไม่ต้องใส่ อักขระอะไรเลยนะครับอ่ะก็รอระบบทำงานนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เข้ามาหน้านี้ก็เลือกใส่ไปตามที่เขาเลือกได้เลย เราก็เลือกอ่านดูนะครับผมอาจจะเป็นมันนี้ get start ไปนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าจะมีการส่งข้อมูลไปที่อีเมลอันนี้นะครับ เพื่อเป็นการขอ license เราอ่ะกดไป free license นะครับอ่ะเรียบร้อยเห็นไหมครับ เราก็จะได้อันนี้มาแล้ว แล้วก็จะมีการส่ง license ไปที่ node ของเรานะครับอ่ะให้เราเข้ามาในอีเมลของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูที่กล่องจดหมายนะ เราก็หาตรงคำว่า n8n นะครับ .io อันนี้เขาจะมี license มาให้เรา เราก็กด license อันนี้นะครับ เอาไปใส่ในเว็บเบราว์เซอร์ของเราได้เลย ก็คือของ n8n อันนี้นะครับอ่ะพอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เราอยู่ใน node ของเว็บไซต์อยู่นะครับ อันนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บกดตรง3ขีด3จุดตรงนี้ไปที่ setting อ่ะพอกดเข้ามาหน้านี้ให้เพื่อนๆกดตรง enter activate นะครับ key อ่ะคลิกเข้าไป แล้วก็เอา key ของเรามาวางลงไปเลยนะครับ ของแต่ละคนมันจะได้ key ไม่เหมือนกันนะทุกคน ก็ไปดูในอีเมลนะครับ แล้วก็ activate ได้เลย อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ย้อนออกมานะครับ กดตรง setting นี้ย้อนออกมา แค่นี้ก็เรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถสร้าง create นะครับ node ขึ้นมาจากตรงนี้ได้ หรือว่าจากตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปให้เรากลับเข้ามาที่ Docker นะครับ ไปที่ Container แล้วก็ให้ลบ Container ตัวที่เราเคยติดตั้งทิ้ง เดี๋ยวเรามาติดตั้งใหม่แบบ Advanced ก็ลบทิ้งไปเพราะไม่ได้ใช้งานนะครับ อ่ะ Container เราก็จะไม่มีแล้ว ทีนี้เรามาติดตั้งใหม่นะครับ ไปที่ Image แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งตัว ngrok กันนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ติดเป็นเขียนเป็น n8n ก็ได้นะครับ แล้วก็ container นะ container แบบนี้นะครับได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็ 5678 เหมือนเดิมนะครับ path นะครับไอตัว host path เนี่ยผมก็จะใช้เอามาเก็บไว้ที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวของเขาเรียกอะไรในตัว data n8n data ที่ผมสร้างไว้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครดูตั้งแต่ตอนแรกก็จะรู้ว่าสร้างมายังไงเนาะก็ย้อนไปดูได้นะครับ แต่แล้วก็กด select ไปนะครับ เข้ามาแบบนี้ตรงนี้นะครับ เราก็จะตั้งเป็นนะครับ home นะครับ slash node node นะครับ แล้วก็ slash dot n8n นะครับ แบบนี้ ทีนี้ที่เราจะตั้ง advanced มาเพื่อใช้กับตัวngrok นะครับ ก็คือนี่เลยเพิ่มมา 3 ตัวนะครับ เพราะว่าจะเป็น 3 ตัวที่เราได้ใช้งานมากที่สุดนะครับ ทีนี้เราจะไปเอาไอ้พวกนี้มาจากไหน ให้เราเข้ามาที่ตัวเว็บของตัว n8n นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Docker เนี่ยตัว Document เนาะ Document เสร็จแล้วก็มาที่ตัวของ Self Host นะครับ n8n กดคลิกเข้าไป ก็จะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูตัว environment นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กดเข้ามา อันแรกเลยที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Binary data นะครับ binary data กดเข้าไปครับ แล้วอันนี้ copy มาเลยนะครับ copy มาเลยนะ copy มาเสร็จปั๊บนะครับ ก็เอามาวางไว้ใน Docker ของเรา อันนี้ผมจะวางเอาไว้ล่างสุดนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบในการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเราต้องใส่คำว่า file system นะครับ เอาไว้ที่ตรงนี้นะไอการติดตั้งตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับทำตามอย่างเดียวเพื่อให้เราใช้งานได้ ต่อไปนะครับ ตัวต่อไปกลับมา เราก็จะไปที่ตัว endpoint นะครับ endpoint นะครับ แล้วก็มาที่ตัว webhook นี่กด webhook เข้าไป เอามาวางนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยตั้งค่าอ่ะย้อนเข้าไปที่เว็บไซต์อีกทีนึง ไปที่ตัว deployment นะครับ แล้วเราก็ตั้ง URL อันนี้ออกมา นี่ copy ไปปุ๊บ แล้วเอามาวางไว้ข้างบน ทีนี้ตัว value ของ 2 อันเนี้ยเราจะเอามาจากไหน เราจะต้องไปเอามาจากตัว เว็บไซต์ของ ngrok นะอ่ะทำตามขั้นตอนนี้ต่อได้เลย ให้เพื่อนๆเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ngrok นะครับ ngrok แบบนี้อ่ะแล้วก็กด enter ไป ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ กดคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ไปตรง sign up นะครับ ใครที่ยังไม่มีระบบก็กด sign up ได้เลยเขาก็จะให้เราทำการเชื่อมแล้วก็สมัครนะครับ ผมก็จะใช้ตัวของGoogle ก็คือ Gmail ก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมด้วย Gmail ที่เราจะใช้เลย เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อเลย มันจะมีการส่งพวกข้อมูลไปยืนยันเรานะครับ กดข้างหน้าตัวนี้แล้วก็กด create access นะครับ ถึงหน้านี้เราตก skip ไปเลยนะครับ get it อันนี้เขาก็จะให้ตั้งค่านะครับ เราก็ตั้งไปเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนอะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ตั้งไปนะครับ ที่จริงตัวนี้มันน่าจะมีให้เราเลือกแบบให้มันไปข้างหน้าเนาะนะครับ product development product แล้วก็กด connect ก็กด connect ไปนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ setting มาแล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็จะใช้ตัว docker นี่เพื่อนๆคลิกเข้าไปตรง docker นะครับ อันนี้อย่าให้ใครเห็นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยเห็นไหมครับ domain status ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเรากดนี่เลยนะครับฟรี เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ ตรงนี้เราจะต้องเอาไปใช้งานกันแหละ ให้เพื่อนๆกด copy นะครับ อันนี้ไปแล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดวางปั๊บลงไป มันยังใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเปิดนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอา URL อันนี้นะครับ ไปวางใน Docker ก่อนนะครับ อันนี้ปั๊บปั๊บนะครับ แบบนี้แล้วเราก็กด run ได้เลย กด run ครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งเหมือนตัว Docker ตัวเดิมเลย แต่ว่าอันนี้มัน advanced ขึ้นคือเราติดตัว webhook เข้าไปด้วยนะครับ หรือว่าติดตัว ngrok อันนี้มันก็จะมีตัว ngrok ติดไปด้วยนะครับ ก็เป็น webhook เนาะเอาไว้ใช้งาน เรากลับเข้ามาที่ Docker นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดตัว ngrok กันนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราเปิด command prompt ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว terminal ตรงนี้มันจะมี terminal ไหมกดคลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปจัดการ แล้วก็เปิด enable มันขึ้นมาเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ enable ก็ต้อง enable ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ start terminal นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราให้ระบบมันเซตตัวก่อน ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว ngrok ของเรา แล้วก็ copy นะครับ ตัวนี้ไปนะที่เป็นตัว static domain เนี่ย copy ไปเลยนะครับ copy เสร็จแล้วกลับไปที่ตัว Docker นะครับ แล้วเราก็เอาที่เรา Copy เมื่อกี้มาวางลงไปนะครับ แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ ทุกคน เสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นพอร์ตนะครับเพื่อนๆ 80 ใช่ไหมเราจะต้องเปลี่ยนเป็น 5678 567 นะครับ 8 แบบนี้นะ 5678 แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เรียกถูก แล้วก็ตรงนี้ผมจะมีการแก้ไขชื่อนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปหลังหน้าตัวขีด itt นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ขีด 2 ขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ n name name แบบนี้นะครับ ถูกไหมอ้าวผิดนะครับ ถ้าผิดอ่ะมันจะไม่ได้นะทุกคน เราต้องใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็ ngrok นะครับ แล้วก็ขีด container container แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองกด enter ดูปั๊บอ่ะนะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็จะมีคำว่า ngrok นะครับ ngrok ngrok เลย ngrok นะครับ slash ngrok แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ข้างล่างแบบนี้เรียบร้อยแปลว่าเสร็จแล้ว เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้เราลอง enter ดูนะครับ ตัวที่เมื่อกี้มันขึ้น error เห็นไหมครับ เราก็กด visit set ครับแบบนี้ไปเรียบร้อยอ่ะพอเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆก็ใช้ตัวของอะไรครับ ใช้อีเมลที่เราใช้สมัครตัว n8n นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วเราก็กด sign up นะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้ flow ของตัวเว็บไซต์ตัวนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็บางคนบอกอ่ะแล้วเราไปใช้ตัว localhost นะครับ ที่เป็นตัว 5678 ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดู ลองคลิกดูนะอ่ะทีนี้เราลองเข้ามาที่ local 5678 นะครับ sign in เห็นไหมบอกว่าจะขึ้นมาเหมือนกันเลย เราก็เอา user password ของตัวเดียวกันเข้าไปอ่ะพอเราใส่ user กับ password เข้ามาแล้วมันก็จะมาเหมือนกันเลยเห็นไหมครับสองอันนี้ใช้เหมือนกันเลยนะอ่ะเห็นไหมครับ 2 ตัวนี้เหมือนกัน ทีนี้เวลาเราเลือกใช้จะติดตัว flow นะครับ ตัว workflow เนี่ย จะติดจากตัวของตัว Docker นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะติดจากตัวที่เป็น 5678 ก็ได้ มันจะอัปเดตเข้ามาซึ่งกันและกันทั้งคู่เลยนะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีคือตัว Docker เราสามารถที่จะใช้ในการเชื่อมโยงจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในได้นะครับ แต่พยายามอย่าให้ใครรู้นะว่าเราใช้อะไรรหัสอะไรนะครับ โอเคไหม ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องนายตุ๊ก infinity 88 ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมเอาระบบของตัว n8n เนี่ยมาไว้ในคอร์สเรียนด้วย แต่ว่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกเพิ่มอะไรนะครับ จะอยู่ในคอร์สเรียนที่เรื่องของการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใครอยากทำในหน้าของ Shopee Affiliate เป็นในหน้าของ TikTok เป็นในหน้าของ Facebook ในหน้าของ YouTube แล้วก็ในหน้าอื่นๆที่กำลังจะตามมาเนี่ยรวมอยู่ในคอร์สเดียวนะครับ 399 แล้วก็ตลอดชีพไม่ต้องซื้อซ้ำไม่ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเรียนฟรี ก็ฝากกดติดตามช่องนายตุ๊กไว้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเนื้อหาแบบฟรีๆให้ แต่เนื้อหาที่เป็น advance บางอย่าง ผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูฟรีสาธารณะเนาะ แต่ก็เพื่อนๆเรียนตามที่ผมแนะนำเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนทำตามได้เลย อ่ะ ฝากไปตามแล้วกัน แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ว่าขอบคุณหรือขอบใจสักนิดนึงได้ไหมครับ เพื่อเป็นการเรียก engagement หรือว่าเปิดการมองเห็นให้กับช่องนะครับทุกคน